ทั้งหมดนะครับมาจัดแสดงตลอด 10 วันบริเวณบ้านเรือน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะที่ท่านได้มอบภารกิจ
2548 เป็นต้นมานะครับจนถึงปีพุทธศักราช
ในส่วนของ AI แล้วก็ 3D นะคะพร้อมทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนงขอให้ปีนี้จะมีคณะทูตมา เยี่ยมชม
ให้ถึงด้านหลังหน่อยได้ไหมครับส่งไปให้ถึงนักแสดงของเราหน่อยครับ ที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์เวลา 20 นาฬิกาเริ่มทำการแสดง
อาณาจักรละโว เป็นอาณาจักรโบราณในมณ และกล้าหาญควรแก่การแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพ
กระหม่อม
เพื่อผนวกเป็นแผ่นดินทองแผ่นดินเดียวกัน
ทัพถึงเชียงใหม่ในวันอังคารเดือน3แรม12ค่ำ แล้วเข้ายึดเมืองเชียงใหม่ได้ตอน3ยามวันจันทร์เดือน4
ที่เรียบร้อย ในคติความเชื่อแบบโบราณนิยมเชื่อว่า
ทั่วไทย ชมบุญ
8 ถึง 10 เดือนในแต่ละปี พระองค์ทรงโปรดการของชาว
สยาม ข้าจะสร้างอนาคตที่นี่ ข้าคือคอนสแตนติน ใช่ คอนสแตนติน โอ้คองสตองแตงเยรากี ต้องยิ่งใหญ่ ใน
ต้องใช้ใบเตยอีกนิดกันเม็ด ต้องซื้อพริกไทยสกำกับอบเชย เธอต้องมีแขกมากมายอยากมาลิ้มชิมอาหาร
กับมาริยากุโยมาเดอปิญญาหรือเท้าทองกีบม้านั่นเอง
ด้วยความซาบซึ้งตรึงใจชาวลพบุรี มีชาวต่างชาติมากมาย พระราชวังช่างต่างชาติออกแบบไว้ เรื่องลือ